เชื่อว่าหลายคนนะคะก็คงรู้จักเขาคนนี้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับสาวไอซ์ณพัชรินทร์ลูกสาวน้าค่อมชวนชื่นนะคะที่ล่าสุดเนี่ยได้ควงสามีคุณแบงค์แบล็ควนิลาและลูกสาวน้องนิลาเนี่ยมาเปิดใจทุกเรื่องราวในครอบครัวนะคะทางด้านคุณไอซ์เองเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าตอนนี้เนี่ยได้แยกห้องนอนกับสามีแล้วค่ะโดยทางด้านพิธีกรนะคะก็ได้ยิงคำถามใส่ทั้งคู่ค่ะว่าเรื่องแยกห้องนอนเนี่ยจริงไหมทางด้านคุณแบงค์เนี่ยก็บอกว่าใช่ครับด้านสาวไอซ์นะคะก็บอกว่าคือมันไม่ได้แยกแบบถาวรหรืออะไรใดๆแค่บางทีอาจจะงอนสามีแล้วแยกนอนเพื่อไปสงบสติอารมณ์เพื่อป้องกันการปะทะและช่วงหลังนะแบงค์ชอบดูหนังมากแล้วพอเราจะนอนเราก็อยากหลับให้สนิทแต่พอเราหลับปุ๊บเขาเปิดหนังดูมันจะมีไฟโน่นไฟนี่มันแยงตาเราอยู่ค่ะทางด้านหนุ่มแบงค์เองนะคะก็บอกว่าไอซ์เป็นมนุษย์ไม่ดูหนังเลยไม่ดูอะไรทั้งสิ้นสาวไอซ์ค่ะก็บอกว่าอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วพอไฟมันกระแทกหน้ามันอยู่ไม่ได้มันต้องไปนอนห้องลูกเพราะห้องลูกคือห้องที่มืดสนิทที่สุดเราก็ย้ายไปนอนกับลูกแต่ไม่ได้ย้ายแบบถาวรเป็นช่วงๆแค่นั้นค่ะพิธีกรนะคะก็ถามต่อว่าฝ่ายชายยอมรับมีน้อยใจภรรยาบ้างไหมหนุ่มแบงค์เองนะคะก็บอกว่าน้อยใจแต่ก่อนผมไลน์หาเขาตอนอยู่ในบ้านเดียวกันเธอไม่มานอนกับเราหรอ เขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวขอนอนกับลูกก่อนนะคืนนี้แรกๆคิดว่าชีวิตครอบครัวเนี่ยมันต้องมีปัญหาแน่เลยแบบคิดซีเรียสตอนหลังเริ่มชินแล้วพอเขาแบบอารมณ์ดี3วันดี4วันไข้เขาก็กลับมานอนกับเราและล่าสุดนะคะสาวไอซ์ณพัชรินทร์เนี่ยก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งค่ะหลังถูกชาวเน็ตเนี่ยจับตาว่ามองเลิกหนุ่มแบงค์แบล็ควานิลาหรือเปล่านะคะโดยเธอนั้นนะคะก็ได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลค่ะว่าข่าวเลิกกันคู่รักนักร้องเนี่ยไม่ใช่ไอซ์กับแบงค์นะคะและไอซ์ก็ไม่ใช่นักร้องไม่ต้องคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันสนุกสนานอย่างน่าตกใจยังนอนกกกันอยู่ทุกวันค่ะบนเตียงอันแสนนุ่มพร้อมแฮชแท็กและคนพิมพ์ท้ายนี่เก่งจริงแฮชแท็กอีกอันนึงนะคะเก่งกว่าฉันอีก ท่ามกลางชาวเน็ตเนี่ยที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ